ทุเรียนอินโดคืออะไร เอ๊ะ ใช่ทุเรียนมาจากประเทศอินโดนีเซียหรือเปล่าควีนโอมาตอบคำถามนี้ค่ะ จริงๆแล้วทุเรียนอินโดนะคะ ก็คือทุเรียนตกไซส์ชนิดหนึ่งเหมือนกันค่ะ เพียงแต่ว่าเรามีการจัดหมวดหมู่ แล้วก็เราสามารถที่จะนำทุเรียนแต่ละเกรดแต่ละเบอร์เนี่ยกระจายส่งไปตามแต่ละที่แต่ละตลาดได้ค่ะ ซึ่งทุเรียนอินโดนะคะมีน้ำหนักตั้งแต่ หนึ่งจุดแปด จนถึง หก กิโลอะค่ะ ซึ่งจริงๆอ่ะมันก็จะเป็นคล้ายๆ ทุเรียนปกติ เอ บี ซี ของเราเนี่ยค่ะ แต่มันแตกต่างตรงที่ว่ามันจะมีแค่สองภู คือ สองภูเท่านั้นเลยนะคะ เพราะว่า เอ บี ซี เนี่ยมันจะมี สามภูเม็ดสองภูเม็ดหรือว่า สี่ภู ห้าภูขึ้นไปอ่ะน้ำหนักแบบมันเหมือนกัน แต่ว่ามันจะทรงต่างกัน อีกอย่างหนึ่งนะคะ นอกจากจะมี สองภูแล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ถึง ห้าจุดห้า แล้วจำเป็นจะต้องไม่มีราดำด้วยค่ะ เพราะว่าราดำเนี่ยก็จะเป็นเบอร์ราดำเป็นตกไซส์อีกชนิดหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็ถามว่ามันแตกต่างจากทุเรียนจัมโบ้หรือเปล่าจัมโบ้ก็คือตั้งแต่ หก กิโลขึ้นไปจนถึง เก้า กิโล แต่เดี๋ยวนี้ค่ะก็มีหลายๆโรงรวมถึงโรงไทยชิคของควีนโอนะคะที่จะบอกว่าทุเรียนจัมโบ้เนี่ยก็จะอยู่ที่ ห้าจุดห้า ขึ้นไป เพราะฉะนั้นอย่าสับสนนะคะ ทุเรียนอินโดกับทุเรียนจัมโบ้มันไม่เหมือนกันเลยค่ะ